ถึงคืนวันผันไปไม่มีหยุด ชีพมนุษย์เวียนตามดังความฝัน ถึงปีเก่าปีใหม่ไม่สำคัญถ้าใจนั้นมั่นคงดำรงคุณ ขอผู้ฟังทุกท่านรายการนี้จงโชคดีด้วยศีลธรรมมานำหนุน มีชีวิตสร้างกุศลผลบุญรับอรุณปีใหม่ให้งดงาม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านรายการอาจารย์ยอดปีที่ยี่สิบห้าครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มาเริ่มกันด้วยเรื่องเล่าชาวบ้านที่คุณสมควรนี่แกเป็นคนโคราชนี่แกเล่าให้ฟังนะครับเรื่องแปลกๆเนี่ย คุณสมควรบอกว่าตอนที่แกอายุ สิบเจ็ด สิบแปด นั้น แกกับเพื่อนก็ออกหางานทำกันแล้ว แต่งานก็หายาก อ่าเพราะว่าอยู่บ้านนอกนี่ งานน้อยส่วนมากจะหางานก็ต้องเข้ากรุงเทพกัน ก็เลยตัดสินใจว่าชวนเพื่อนเข้ากรุงเทพกันดีกว่าตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เท่านั้นเองเพื่อนชื่อศักดา บ้านอยู่ห่างกันเกือบกิโลเมตรแต่ว่าเป็นเพื่อนเรียนโรงเรียนเดียวกัน ตอนนั้นสมัยนั้นจบกันแค่มศสามเท่านั้นแหละก็อยากจะทำงานกันแล้ว ไอ้เจ้าศักดานี่ตัวดำๆสูงใหญ่แข็งแรงพูดจาเสียงดังแต่ว่าเขาน่ารักสุภาพรู้จักกาลเทศะเสียงดังก็จริงแต่ไม่เอะอะ การตัดสินใจเข้ากรุงเทพคราวนั้น ในสมควรกับเพื่อนนี่ตกลงกันสองคนว่าต้องไปตายเอาดาบหน้าก็เพราะว่าในกรุงเทพนะมันไม่มีที่พัก แต่ว่าเผอิญว่าคุณสมควรก็พอจะมีญาติอยู่บ้างคนหนึ่งเป็นลูกชายของลุง เสร็จแล้วก็มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพกันเวลานั้นยังไม่ได้นึกอะไร อ่า ไปแถวแถวรังสิตเพราะว่ามีโรงงานเยอะไปลงรถที่แถวนั้นน่ะเที่ยวแวะถามตามโรงงานต่างๆถามพวกแม่ค้าบ้างเจอใครก็ถามเขาดะไปเขาก็ชี้ไปที่โน่นที่นี่ให้ไปโรงงานนั้นสิโรงงานนี้สิอ่าไปดูที่นั่นที่นี่เดินกันทั้งวัน ไม่ได้ เขาไม่เอา มันยากเหลือเกินปรากฏว่าเย็นแล้วก็ยังไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยหิวข้าวกันแทบแย่กินก๋วยเตี๋ยวไปคนละชาม ต้องประหยัดไม่อิ่มไม่ออกอะไรหรอกแต่ก็พอมีอะไรติดกระเพาะไว้บ้างไม่งั้นเดี๋ยวเป็นลม ทีนี้มันก็เย็นแล้วเย็นแล้วจะทำไงดีจะกลับบ้านที่โคราชมันก็ใช่ที่ เปลืองเงินค่ารถที่ไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วย ก็กะว่าพรุ่งนี้ จะจะไปหาดูแถวสมุทรปราการอยู่บ้างเพราะรู้ว่าแถวแถว สมุทรปราการในโรงงานเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าคืนนี้สิจำเป็นจะต้องหาที่พักซุกหัวนอนกันก่อน ก็เลยถามไอ้เจ้าดาว่านอนที่ไหนกันดีอ่าคืนนี้ ไอ้เจ้าดาก็บอกอ้าวคนไหนแกบอกแกมีญาติอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ อ่าอ่ะก็คิดได้แล้วก็ตกลงไปที่บ้านญาติของคุณสมควร ชื่อพี่สมาน พี่สมานนี่เขามาขับแท็กซี่อยู่ที่กรุงเทพหลายปีมาแล้ว พอดีจับพลัดจับผลูมาได้เมียมีอันจะกินอยู่บ้างมีบ้านมีช่องอยู่ในกรุงเทพอยู่แถวแถวบางเขน คุณสมควรก็เลยพาไอ้เจ้าดาไปที่นั่นเพราะว่าก่อนนั้นตอนที่เขาแต่งกันเนี่ยอ่า คุณสมควรก็มางานแต่งเขาด้วยจำได้ว่ามันเข้าซอยไหน วันนั้นพี่สมานอยู่บ้านพอดีแกเป็นคนผิวขาวร่างผอมๆโหนกแก้มสูงเอาไว้ผมสั้น แกก็มีสีหน้าสงสัยเมื่อเห็นคุณสมควรกับเพื่อน ก็ถามไถ่ว่าไปไงมายังไงนะ คุณสมควรก็เล่าให้เขาฟัง แล้วพอเขารู้ว่าคุณสมควรพาเพื่อนจะมาพึ่งพาพักนอนเขาก็น่าเครียดจ้ะแต่ว่าเขายังไม่ได้พูดอะไร เมียเขาก็ต้อนรับดีแม่ยายก็ไม่ได้ว่าอะไรให้อาบน้ำอาบท่ากันก่อนเดี๋ยวจะได้กินข้าวกินปลากัน คุณสมควรก็ไปอาบน้ำก่อน พอออกมาพี่สมานก็รออยู่ ระหว่างที่เจ้าดาเข้าไปอาบน้ำ พี่สมานก็พูดกับคุณสมควรทำนองว่าเอ่อ เอ่อคุณสมควรมาหาเขามารบกวนเขาว่าได้ แต่น่าจะมาคนเดียว พาเพื่อนมาด้วยนี่มันเกรงใจเมียเกรงใจแม่ยายนี่มันบ้านช่องของเขา แล้วว่าตัวเขาเองก็เป็นแค่ลูกเขยว่าอย่างนั้น คุณสมควรได้ยินแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเขาว่าเขาเป็นคนขี้เกรงใจคนอ่าแล้วก็ คุณสมควรกับเพื่อนก็มาเป็นภาระนะก็เลยบอกเขาว่าขอโทษเพราะว่า ผมไม่รู้จะไปหาใครในกรุงเทพไม่รู้จักใครเลยนะ พอดีเพื่อนที่ชื่อศักดานี่ออกมาจากห้องน้ำเห็นคุณสมควรสีหน้าไม่ค่อยดีมันก็ถามว่าเป็นอะไร อ่า ก็ไม่อยากจะปิดบังเพื่อน ก็เลยพูดอ่าไปบอกกับเขากระซิบให้เขาฟังไอ้เจ้าดาก็บอกชวนบอกว่างั้นก็ไปหาที่อื่นนอนกันดีกว่า แต่ว่า คุณสมควรก็บอกนอนที่นี่แหละไหนๆก็มาแล้วนี่ พอตอนกินข้าวกันคุณสมควรก็เห็นเจ้าดาเนี่ยกินข้าวไปนิดเดียว ก็ถามเขาตอนหลังว่าอ่าทำไมไม่กินเยอะๆล่ะไม่หิวหรือยังไง เขาก็บอกว่าเกรงใจเขาอ่า คุณสมควรก็ไม่มีความสบายใจเลยพอเช้าวันใหม่ก็รีบร่ำลาเขาออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่เลย อ้างว่าจะรีบไปสมุทรปราการกัน ออกจากบ้านแล้วก็มาหาข้าวแกงกินอย่างหิวโหยทีเดียว ไอ้เจ้าดาบอกว่ามันจะกลับบ้านแล้วไม่อยากจะไปหางานอีกกลับโคราชดีกว่าคิดถึงบ้านอยู่บ้านมีข้าวกินอิ่มนอนหลับสบายดี ไปช่วยพ่อแม่ทำนาดีกว่า ส่วนคุณสมควรอยากจะทำงานโรงงาน แต่จะแยกกัน มันก็ไม่ดีอ่า ก็เลยกลับไปบ้านนอกด้วยกันไปโคราชด้วยกัน ต่อมาคุณสมควรก็ได้งาน อ่าด้วยความช่วยเหลือของคนแถวบ้านที่เขาไปทำงานโรงงานอยู่ก่อนก็ช่วยฝากให้กับเจ้านายของเขา ส่วนเจ้าดานี่ตอนหลังมันก็ได้งานทำอยู่แถวแถวบางเขนนะ คุณสมควรกับ ศักดานี่ไม่ค่อยได้เจอกันนะยกเว้นปีแรกๆเมื่อโรงงานหยุดหลายๆวันกลับไปที่บ้านบางทีมันก็มาหาที่บ้านเหมือนกัน ปีต่อมา คุณสมควรกลับมาบ้านก็ได้ข่าวไม่ดีเกี่ยวกับ เจ้าดา ปรากฏว่าเจ้าดากับเพื่อนของมันนี่เงินเดือนออกไปกินเหล้ากันที่หน้าโรงงานแล้วก็เกิดเหตุร้ายขี้เมาข้างโต๊ะข้างๆเนี่ยทะเลาะกันไม่เกี่ยวกับโต๊ะเจ้าดาหรอก พวกเขาชักปืนมายิงกันไอ้เจ้าดาโดนลูกหลงโดยไม่รู้อิโนอิเน่ด้วยเลย ตายคาที่กระสุนเจาะเข้าหน้าผากพอดีมันล้มตึงเลย พอคุณสมควรรู้เรื่องนี้ศพของเพื่อนก็ถูกเผาไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไปที่บ้านเขาเห็นแต่โกศที่ใส่กระดูกเขาไว้ ตั้งไว้กับรูปถ่ายของเขาใจก็นึกไปที่ชอบที่ชอบเทดาเอ้ยก็ได้แต่นึกอย่างนั้น เขายังไม่ได้บวชเดี๋ยวน่าสงสารมันรวดเร็วมาก แม่และยายของเขาก็เสียใจกันมากจนกระทั่งเห็นคุณสมควรแล้วก็ร้องไห้ วันหนึ่ง คุณสมควรก็มาเจอพี่สมานโดยบังเอิญ พี่สมานที่ขับแท็กซี่เนี่ยเขาขับแท็กซี่มากลับรถที่หน้าโรงงานที่คุณสมควรทำงานอยู่ คุณสมควรออกไปซื้อของพอดีเป็นวันเงินออก วันเงินออกที่หน้าโรงงานจะมีตลาดนัดมีของต่างๆมาขายกันเต็มไปหมดทั้งเสื้อผ้าของกินของใช้ต่างๆนานา พี่สมานกลับรถเสร็จแล้วก็ตอนนั้นคุณสมควรก็เห็นเข้าพอดี อ่าเขากำลังเปิดกระจกมองหาอะไรอยู่สักอย่างก็เลยเข้าไปทักอ่าเขาก็แปลกใจถามว่าเอามาทำงานอยู่ที่นี่เหรอสมควร ก็คุยกันสองสามคำท่าทางเขากำลังรีบทีนี้ก่อนที่เขาจะขับรถออกไปเขาพูดถึงเจ้าดาอ่าเขาบอกว่าเมื่อสองเดือนก่อนเนี่ย เพื่อนของสมควรเนี่ยไปที่บ้านเขาสมควรก็ถามว่าใครเขาบอกว่าก็คนที่พาไปนอนค้างบ้านคืนนั้น อ่า คุณสมควรก็บอกไอ้เจ้าดาสิเขาก็บอกตัวใหญ่ดำๆเนี่ยใช่หรือเปล่าอ่า ก็ใช่เจ้าดาทำไมแล้วพี่ เขาบอกว่าเจ้าดาจะไปที่บ้านไปยืนอยู่หน้าบ้านแม่ยายเขาเห็นจำได้ก็เรียกให้เข้าบ้านแต่ว่า พอเขาออกไปดูไอ้เจ้าดานี่ก็เดินหนีไปเห็นหลังไวๆตอนนั้นมันใกล้ค่ำแล้ว เสร็จแล้วเขาก็ฝันว่าไอ้เจ้าดาเนี่ยไปหาเขาไปบอกเขาว่าหิวข้าวหิวข้าวจนแสบท้องไปหมดแล้ว เขาเล่าแล้วก็ถามว่าตอนนี้เจ้าดาเป็นยังไงบ้าง คุณสมควรก็บอกว่าเจ้าดาตายมาสี่เดือนแล้วเขาได้ยินชะงักกึกเลยจ้องหน้าอ่า สมควรก็เลยเล่าให้ฟัง เขาก็มองหน้าแล้วก็พูดอะไรไม่รู้ได้ยินไม่ค่อยถนัดอะ เรื่องนี้เผยออกมาภายหลังโดยเมียเขาเองอ่าเมียของพี่สมานเนี่ย เล่าเมื่อตอนกลับไปเยี่ยมพ่อผัวแม่ผัวที่โคราช ว่าคืนที่ คุณสมควรกับเจ้าดาไปอาศัยบ้านนอนเนี่ย พี่สมานเนี่ย ไปพูดกับ ไอ้เจ้าดาเนี่ยให้เกรงใจแม่ยายเขาบ้าง ข้าวปลาอาหารก็ อย่ากินมากเดี๋ยวเขาจะว่าเอาว่าอย่างนั้นให้กินน้อยๆก็ได้ แต่ว่าเรื่องนี้เจ้าดาไม่เคยปริปากเรื่องนี้ให้คุณสมควรรู้เลยนี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆอ่า เกิดขึ้นจริงๆเป็นเหตุการณ์จริงครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ